ครับสวัสดีครับ Bobber Black เข้าใหม่รถปี ยี่สิบ นะครับคศสิบแปด ไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยของแต่งมาเลยดีกว่าครับ ครับผมชุดไฟตัดหมอก crash bar นะครับ ยางเยิงหนาๆหนาๆเลยยางหนาเลย แข็งคงแข็งเครื่องสวยเลยครับเนียนกริบ คันนี้ได้ท่อมาด้วยนะครับเป็นท่อแต่งของยี่ห้อ Cone นะครับ ครับผม เสียงดูเหมือนดังแต่ไม่ได้ดังมากนะครับเพราะด้วยเดี๋ยวเราฟังเสียงกันดู ดูได้เลยครับท่อสวยฝาแข้งเครื่องสวย ครับชุด crash bar แล้วก็มีแปะแต่เปียมาด้วยนะครับครับผม อ่ะเดี๋ยวดูฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับเลขไมล์ดีกว่าก่อนเลขไมล์เบื้องต้น เลขไมล์อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า โลไมล์แท้นะครับฟังเสียงยนต์ดูครับ เสียงเพราะเลยคันนี้ ครับคันนี้ทางร้าน ที ดี Probike นำเสนอขายในราคานะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ ทาง ที ดี Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ Triumph บี เอ็ม Harley ผมซื้อไม่อั้นนะครับเช็คกันเข้ามา ที ดี Probike ไม่เป็นสองรองใครขอบคุณครับ